จะบอกว่าเป็น Mission Complete อะไรอย่างเรื่องว่ามีเกณฑ์อะไรต่างๆ
ก็เป็นอีกเช้าที่ท้องฟ้าแจ่มใสนะ เหมาะกับการขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวแคมปิ้งซึ่งมันก็เป็นกิจวัตรประจำที่ผมทำมาเรื่อยๆแหละ แต่การเดินทางครั้งนี้ก็จะแตกต่างออกไปนะครับ ครั้งนี้ไม่ได้ไปเพื่อแคมปิ้งหรือว่าไปเพื่อ ท่องเที่ยวนะ แต่ว่าไปทำภาระหน้าที่บางประการที่ตัวเองได้รับผิดชอบไว้ ก็จะไปเพื่อสะสางและทำให้ สมบูรณ์แบบที่สุด ในระยะเวลาที่เหลืออยู่ครับ ผมก็เลือกเดินทางไปอย่างเส้นทางเดิมที่หลาย ๆ ครั้ง นั่นก็คือการไปยัง อุทยานแห่งชาติน้ำพอง โดย ใช้เส้นทางมะลิวัลย์ ซึ่งเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ผมคุ้นเคยครับ แล้วก็เดินทางเป็นประจำ มาถึงโค้งนี้ก็ต้องยูเทิร์นกลับละ มีคนจำเส้นทางไม่ค่อยได้นะครับ อาศัยที่ GPS นำทางมาเรื่อยๆนี่แหละ แต่ว่าตรงนี้มาหลายครั้งก็พอจะมีข้อมูลบ้างแล้ว และผมก็จะแวะร้านของชำประจำร้านนี้แหละ
ก็เหมือนเคยนะครับ ของฝาก เจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติน้ำพองเนาะให้เจ้าหน้าที่เขาได้เอาไว้ใช้เวลาเขาไปเดิน ดูแลป่าทรัพยากรธรรมชาติเนาะเราก็ทำเป็นประจำแหละทุกครั้งแหละที่แวะเวียนมาเยี่ยม เอาเท่าที่ไปได้เนาะ
ทุกครั้งที่มาก็ส่วนมากก็จะใช้รถยนต์นะครับ แต่ครั้งนี้ เรามาแว้นกันขี่มอเตอร์ไซค์เส้นทางสวยงามนะ เส้นทางที่เดินทางไปอุทยานน้ำพองเนี่ยโดยผ่านทางถนนมะลิวัลย์ ผมมีภาระหน้าที่บางอย่างที่ได้บอกไว้แล้ว นั่นก็คือการที่จะต้องไปเพื่อ ให้ ข้อแนะนำหรือคำปรึกษา ในฐานะที่ปรึกษาของอุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับ ซึ่งเป็นภาระหนึ่งที่ทำต่อเนื่องกันมา หลายปีแล้วล่ะ และนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่ง และครั้งนี้ ที่บอกว่าต้องทำให้สมบูรณ์ที่สุดนั่นเพราะว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ผมจะเกษียณอายุราชการ ในความรู้สึกของคนเรานะครับผมว่าการที่เมื่อเรา มีความรู้ความสามารถอะไรที่พอที่จะ แบ่งปันหรือช่วยเหลือสังคมได้เนี่ย มันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรานั้นมีคุณค่า นะครับนอกจากการที่เราจะหาเงินหาทอง ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแล้ว การที่ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าให้กับใครหรือสังคมบ้างผมว่ามันก็จะเป็นการดี แล้วตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วล่ะ ตรงนี้ก็จะต้องลดความเร็วลงนิดนึงเนาะ ไบเกอร์มือใหม่ครับ เดินทางแบบนี้ เอาปลอดภัยไว้ก่อนนะครับก็เข้าสู่เขตพื้นที่ ของอุทยานแห่งชาติน้ำพองนะมาตรงนี้ปุ๊บก็ เลี้ยวลงไปดูกันก่อน ก่อนที่จะเข้าห้องประชุมมีเวลาเหลือนิดนึง ที่นี่ก็จัดพื้นที่ได้สวยนะ มีการพัฒนาต่อเนื่องมาเรื่อยๆ ตลอดระยะเวลา 3-4 ปีที่ผมได้มีโอกาสมา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งก็ได้เห็นการพัฒนา
ดีครับหัวหน้าประชุมแพ็ก ตรงนี้เนาะ
และก็ความพยายามของคนทำงาน
ไหนดีวะ จอดแน่นๆ
นะครับเอาละตอนนี้มาถึงพื้นที่แล้ว เราก็คงต้องเริ่มทำหน้าที่ของเราตามบทบาทที่เราได้รับผิดชอบไปเนาะ
สวัสดีครับ ดีครับ ดีครับ ไงเราเปิดอุทยานแล้ว
อะไรนะคะ
ฝากไว้ให้พวกเจ้าหน้าที่ที่เดินป่าอะไรเงี้ยเนาะ
อ๋อ พี่ออสคะรับรองกับหัวหน้าไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอก มาเป็นประจำเนาะ
ค่ะ พี่ออส
สวัสดีหัวหน้าสื่อสาร ฝากไว้ให้เจ้าหน้าที่นะครับ เป็นเสบียง
ระหว่างเจ้าที่และก็นักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ในวันที่ 16 นะครับ 16 ธันวานะครับ ของอุทยานชาติน้ำพองเนี่ยได้ประกาศเปิด ท่องเที่ยวและพักแรมในอุทยานแห่งชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็น นะครับในที่ หินช้างสีนะครับ หินช้างสีเนี่ยเปิดเรื่องของการ ท่องเที่ยวเปิด one day trip อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เปิดเรื่องของลานกางเต็นท์เพิ่มขึ้น และปัญหานี้เป็นปัญหาที่ไม่ได้เป็นปัญหาแค่ที่นี่ที่เดียวนะครับ ปัญหาของเมืองหรือว่าหลาย ๆ ที่ก็ต้องทิ้งขยะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ผมว่าเป็นปัญหาสำคัญ ที่น่าสนใจมากกว่าระบบอื่น ระบบอื่นเนี่ยสามารถค่อยๆพัฒนาค่อยๆหมุนไปได้นะครับ แต่ตัวนี้มันต้องหลาย ๆ ทางช่วยกัน นะครับ
อย่างนี้ครับก็ ในเรื่องเวลามันมีเรื่องของการประเมินตามกรอบพวกนี้ครับผมอยากเสนอว่าให้ลองดูห้วงเวลา ที่เราจะต้องเตรียมข้อมูลกับห้วงเวลาที่เราจะต้องส่ง
ครับ
อันนี้เป็นตัวหลักนะครับเพราะว่ากิจกรรมมันบางทีมันจะเกิดตามห้วงเวลาบางอันมันไม่เกิดตามห้วงเวลาอันที่หนึ่งนะครับดูจังหวะดีๆเพราะมันอาจจะต้องเก็บต้องประเมินกันทุกปี อันที่สองก็คือการจัดการข้อมูลเพื่อ present นะครับเพราะว่ามันก็อาจจะต้องแบบว่า ก่อนนั้นมันเป็นอะไรตอนนี้มันได้เกิดอะไรขึ้นนะครับ มันจะทำให้คณะกรรมการเขาสามารถที่จะ เข้าใจได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะเป็นเรื่องของภาพ ก็สวัสดีครับ วันนี้ ก็ จะบอกว่าเป็น Mission Complete นะ กับการเป็นที่ปรึกษา คณะกรรมการที่ปรึกษาอุทยานแห่งชาติน้ำพอง2 วาระวาระละ2 ปีก็เท่ากับการทำงานมา4 ปีนะครับการเป็นกรรมการที่ปรึกษาอุทยานแห่งชาติน้ำพองเนี่ยหรืออุทยานอื่นๆก็ มันเป็นงานอาสาที่ เขาขอ ให้เรามาใช้ความรู้ความสามารถโดยเฉพาะผมเองก็เป็นด้านสื่อสารองค์กร ก็ได้ทำหน้าที่ไปแล้ว ก็น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายไงก็เลยถ่ายเป็นคลิปเก็บไว้ว่าเราเองเราได้เคยมาเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนองค์กรที่เรารู้สึกว่าเขาทำงานด้วยความยากลำบากเนาะ แล้วก็วันนี้ก็ มาประชุมอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็ถือว่าตัวเองได้ทำทุกอย่างได้ เป็นที่เรียบร้อยไม่ค้างคาใจเนาะ แล้วก็ มีส่วนที่เป็นร้านกาแฟ ให้ดู อันนี้ส่วนที่เป็น โซนร้านกาแฟ นะครับอันนี้ก็ นับดาวคาเฟ่เนาะ แล้วก็ ท่านบอกว่า ทุกอุทยานนะครับเขา ได้ทำงาน ในภารกิจของเขานะ ทั้งส่วนเรื่องของการอนุรักษ์แล้วก็เรื่องของการดูแลส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งมันก็ทำให้งานเขามีหลายหน้าหลายด้านแล้วก็ต้องใช้ ความรู้ องค์ความรู้ที่มาจากคนจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท้องถิ่นการสร้างความร่วมมือเรื่องการสื่อสารที่ผมว่านะครับเรื่องของนโยบายต่างๆ ทั้งในส่วนของฝ่ายปกครองนะก็เลยทำให้เกิดการมีคณะกรรมการที่เรียกว่าแพ็กขึ้นมา ซึ่งเราก็ได้เข้ามาตรงนี้อย่างที่ได้บอกไว้แล้วนะ อันนี้คือบรรยากาศ อุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับในปี ปลายปี 2564 นะ เยอะเลย เดี๋ยววันข้างหน้าเราคงจะได้มาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาดูอีกทีถึงการพัฒนาใหม่ๆของเขาว่าเขา ได้เกิดอะไรขึ้นบ้าง จากการเริ่มต้นที่เราได้มีส่วนในการวางตรงนี้ไว้ นะครับเจอกันนะ ครับ